มาทำความรู้จักกับเมลาโทนินฮอร์โมนเพื่อการนอนหลับกันดีกว่าค่ะ เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่สร้างมาจากต่อมไร้ท่อที่ชื่อว่าต่อมไพเนียล ซึ่งต่อมนี้จะถูกกระตุ้นให้ทำงานสร้างเมลาโทนินในเวลาที่ไม่มีแสง หรือมีแสงสว่างน้อยมากๆ เมื่อถึงเวลากลางคืนสมองจะหลั่งเมลาโทนินออกมาสู่กระแสเลือด และทำให้ร่างกายรู้สึกง่วง ซึ่งโดยปกติจะเริ่มหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สามทุ่มนั่นเองค่ะ ระดับเมลาโทนินจะคงอยู่ในกระแสเลือดของเราเป็นระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ค่อยๆลดลงพร้อมกับการกลับมาของแสงอาทิตย์ และในเวลาประมาณ เก้าโมงเช้า ระดับเมลาโทนินจะลดต่ำลงจนวัดระดับไม่ได้ค่ะ เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นมาได้เอง ช่วยให้เรามีการนอนหลับที่ดีขึ้น ซึ่งหากฮอร์โมนดังกล่าวลดลงก็จะนำมาสู่ปัญหาในการนอนหลับในที่สุดค่ะ
อู้ฟังดูแล้วเนี่ยเมลาโทนินนี่สำคัญมากๆเลยนะมิน่าล่ะเราถึงนอนไม่ค่อยหลับ
สรุปนะคะ เมลาโทนินเนี่ยแหละค่ะ คืออัศวินม้าขาวที่พี่หนุ่มพูดถึง หากร่างกายมีระดับฮอร์โมนเมลาโทนินสูง ก็จะทำให้นอนหลับง่ายขึ้น และส่งผลต่อระยะเวลาในการนอนที่ยาวนานขึ้นอีกด้วยค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะรู้ไว้ก็คือ อะไรเป็นตัวการร้ายแหมมันเหมาะสมกับยุคปัจจุบันมากเลย ที่จะมาสกัดนะทำให้อัศวินม้าขาวเนี่ยไม่มาหาเราไม่สามารถที่จะมากู้เวลาการนอนให้เราได้ อะไรนะ แค่แสงไฟเนี่ยเหรอ
เนื่องจากฮอร์โมนเมลาโทนินจะหลั่งออกมาในเวลากลางคืน หรือเมื่ออยู่ในที่มืดหรือแสงน้อย และร่างกายจะถูกยับยั้งการหลั่งเมลาโทนินเมื่ออยู่ภายใต้แสงไฟ บางครั้งจึงเรียกฮอร์โมนชนิดนี้ว่า Dracula of Hormones เอาละค่ะเราคงต้องไปเช็คดูแล้วนะคะ ระหว่างที่เรานอนหลับเนี่ยเรามีการเปิดไฟตรงไหนทิ้งไว้หรือเปล่า บางครั้งแสงสว่างที่ดูเหมือนอาจจะมีเพียงแค่น้อยนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อต่อมไพเนียลทำให้ปริมาณการหลั่งของฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยลดลงนะคะ นอกเหนือจากแสงหลอดไฟที่ส่งผลกระทบต่อปริมาณการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินยังมีแสงจากแหล่งอื่นที่ร่างกายได้รับวันละหลายชั่วโมง อาทิเช่น แสงจากจอคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ ทีวีแสงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้จะมีแสงสีฟ้าประกอบด้วยค่ะ ซึ่งแสงสีฟ้าจะมีอันตรายต่อการเสื่อมของจอประสาทตา และยังมีผลต่อวงจรนาฬิกาชีวิตด้วยค่ะ เนื่องจากว่าในจอประสาทตาจะมีเซลล์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเมลาโนสปิน และเซลล์เมลาโนสปินเนี่ยแหละค่ะ มันทำงานกับแสงสว่างที่มีความเข้มสูงมากๆ มันมีความไวเป็นพิเศษต่อแสงสีฟ้า และทำหน้าที่ยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินค่ะ จากการศึกษาพบว่าหากดวงตาของเราได้รับแสงสว่างจากหลอด แอล อี ดี จากหน้าจอดิจิตอลเป็นเวลา สอง ชั่วโมง สามารถยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน และมีผลให้นาฬิกาชีวิตถูกรบกวนค่ะ
แล้วมันมีตัวช่วยหรือว่ามันมีเทคนิคอะไรไหมที่จะทำให้แบบเหมือนร่างกายกระตุ้นเราอ่ะให้สามารถที่จะหลั่งเมลาโทนินเพิ่มขึ้นมีปะ
คือพูดง่ายๆถึงแม้ว่าเราจะดับไฟปิดทีวี ดับสวิตช์หน้าจอมือถือ ก็ไม่ได้หมายความว่าฮอร์โมนเมลาโทนินจะถูกหลั่งออกมาทันทีนะคะ มันจะมีการ delay ค่ะ เพื่อที่จะให้ต่อมไพเนียลเตรียมพร้อมในการที่จะหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะ โอเค เราอาจจะเซตเวลาเข้านอนไว้ที่สี่ทุ่มก็จริง แต่เนื่องจากว่าเราเล่นโทรศัพท์มือถือจนถึงเวลานอน ถึงแม้ว่าจะปิดไฟปิดสวิตช์ปิดทุกอย่างแล้วก็ตาม แต่ร่างกายเราก็ยังไม่พร้อมที่จะเข้านอน เนื่องจากว่าแสงไฟจากอุปกรณ์มือถือส่งสัญญาณไปที่สมองทำให้เข้าใจผิดคิดว่าไม่ใช่เวลากลางคืน ถึงแม้ว่าเราพร้อมที่จะนอน แต่ร่างกายยังไม่พร้อมที่จะหลับนั่นเองค่ะ ดังนั้นหากเราเซตเวลาเข้านอนตอนสี่ทุ่ม เราก็ควรที่จะหยุดใช้อุปกรณ์มือถือก่อนเวลาเข้านอนที่เซตไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ
แต่มันมีงานวิจัยหนึ่งนะน่าสนใจมากๆเลย คือเรารู้ว่าเจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยมันส่งผลกระทบกับเรื่องของการนอนเรายังไงใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนาแสงสีเหลืองนะเป็นแบบว่าเหมือนอย่างในมือถือเนี่ยเราสามารถที่จะสวิตช์โหมดนะเป็นแสงสีเหลืองแล้วมันก็จะทำให้แบบเวลาดูมือถือดูหน้าจอเนี่ยมันสบายตามากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าไอ้เจ้าแสงสีเหลืองเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการนอนมาดูกันนะคะว่างานวิจัยที่ว่านั้นล่ะเขาสรุปผลยังไงบ้าง
มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์นะคะ ซึ่งทางดรทิมบราวน์ได้มาเปิดเผยว่าแสงสีเหลืองส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าแสงสีฟ้าซะอีกค่ะ คืองานวิจัยของดรทิมบราวน์เนี่ยนะคะ ไม่ได้วิจัยกับมนุษย์นะคะ เป็นงานวิจัยที่ทำการทดลองกับหนูค่ะ ว่าจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับแสงสีเหลืองต่างจากแสงสีฟ้าอย่างไร คือเดิมทีก็เข้าใจว่าแสงสีเหลืองจะช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น แต่ปรากฏว่าหนูที่ถูกแสงสีเหลืองจะหลับยากกว่าหนูอีกกลุ่มที่ถูกแสงสีฟ้าค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเจ้าแสงสีเหลืองสมองรับรู้มันเหมือนกับเป็นแสงที่ใกล้เคียงกับเวลากลางวัน แต่ในขณะที่แสงสีฟ้าสมองรับรู้ว่าเป็นแสงที่ใกล้เคียงกับเวลาพลบค่ำสรุปนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะสวิตช์โหมดไปใช้แสงเหลืองเพื่อที่จะช่วยถนอมสายตาเวลาที่เราดูอุปกรณ์มือถือนานๆ ถ้าเรื่องผลกระทบการนอน ถ้าเราอิงงานวิจัยของดรทิมบราวน์ก็มีแนวโน้มว่าฮอร์โมนเมลาโทนินจะไม่ถูกหลั่งตามเวลาปกตินะคะ ต้องมีการ delay แน่นอนส่วนปริมาณฮอร์โมนเมลาโทนินที่ถูกผลิตหลังจากมีการ delay จะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน คงจะต้องรอดูว่ามีงานวิจัยของใครที่สามารถมายืนยันเรื่องนี้
เฮ้ยยังไม่จบแค่นั้นนะน้องจ๋านอกจากแสงสีฟ้าแสงสีเหลืองมีแสงสีแดงเข้าไปอีกค่ะ
น้องๆบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ Red Light Therapy นะคะ เจ้าแสงสีแดงนะคะ สามารถที่จะนำมาใช้เพื่อช่วยบำบัดอาการนอนไม่หลับได้ด้วยค่ะ เขาบอกว่าเจ้าแสงสีแดงเนี่ยเหมาะมากสำหรับการใช้ในเวลากลางคืน เพราะว่ามันเป็นแสงที่มีอุณหภูมิสีต่ำ พูดง่ายๆอุณหภูมิสีต่ำกว่าแสงอาทิตย์หลายเท่าตัวเลยค่ะมีงานวิจัยอันนึงนะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งกลุ่มทดลองจะเป็นนักบาสเกตบอลหญิงค่ะ ซึ่งเขาได้มีการใช้เจ้าแสงสีแดงนะคะ Red Light Therapy เป็นระยะเวลา สิบ สี่ถึงสามสิบ นาทีนะคะ ทุกคืนต่อเนื่องกัน สิบสี่ คืน ผลปรากฏว่ากลุ่มทดลองมีการนอนที่ดีขึ้นค่ะดังนั้นเจ้าแสงสีแดงสามารถที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาหรือบรรเทาอาการนอนไม่หลับหลับยากได้ค่ะ มีอีกงานวิจัยหนึ่งนะคะ ที่กลุ่มทดลองเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีโรคเกี่ยวกับสมองนะคะ ก็หลังจากที่ได้รับการรักษา Red Light Therapy เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ระยะเวลาการนอนเพิ่มขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงต่อคืนเลยค่ะ จากงานวิจัยนี้พอสรุปได้ว่าเจ้า Red Light Therapy กระตุ้นต่อมไพเนียลให้หลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินเพิ่มขึ้นในระยะเวลาที่นานขึ้นได้ด้วยค่ะ
ส่วนแสงสีอื่นๆจะมีผลกระทบมีผลดีต่อการนอนเรายังไง ถ้าพี่โหน่งมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมจะรีบมานำเสนอให้ทราบเลยค่ะ โอเคสรุปรวบย่อนะคะ คลิปนี้พี่โหน่งก็ได้มาเล่าให้น้องฟังเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อกระบวนการการนอนหลับของเราที่ต้องพึ่งพาเจ้าฮอร์โมนเมลาโทนินเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้าเขาไม่มาเนี่ยเราก็คงจะไม่หลับง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะหลั่งเจ้าเมลาโทนินได้อย่างแบบรวดเร็วนะคะ ไม่มีการ delay ต้นเหตุที่จะทำให้เกิดปัญหาที่นอนไม่ค่อยหลับในแต่ละช่วงวัยเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้องอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องที่ว่าโอเคน้องอาจจะเล่นเอ่อเล่นเกมดึกไปนะคะ หรือว่าถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่วัยทำงานบางทีเราอาจจะคิดเรื่องของงานมากเกินไปนะติดพันเลยนะพอช่วงที่เรากำลังจะหลับเนี่ยแล้วก็ยังสมองเรายังคุ้นคิดเรื่องงานเรื่องของการแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับงานอยู่ มันก็เลยทำให้เราหลับยากนะคะ แต่ถ้าสูงวัยอายุเยอะวัยอย่างพี่โหน่งอายุห้าสิบขึ้นบางทีอาการนอนไม่หลับเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพนะคะ ดังนั้นในเคสของสูงอายุการที่จะแก้ปัญหาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าทดลองเอาอย่างเงี้ยไม่แนะนำเลยค่ะ ควรที่จะพบแพทย์แล้วก็ตรวจดูตรวจเช็คนะคะ สุขภาพร่างกายว่ามีปัญหาที่ตรงไหน จะแก้ได้ตรงจุดนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ปัญหานั้นบานปลายด้วยค่ะ